สวัสดีค่ะอยู่กับ kukku นั่นเองแล้ววันนี้กลับมาอยู่กับเกม Cookie Run Kingdom กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยเราเน้นมากว่าเราจะมากดกาชานั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนว่าสำหรับใครที่ได้ดูคลิปที่แล้วเนาะก็จะเห็นได้ว่า kukku ว่าเข้ามากดกาชาไปนะคะ เป็นกาชาตัวใหม่ สุ่มคุกกี้พิเศษตัวนี้นั่นแหละ ซึ่งรายละเอียดอัตราการได้รับเนี่ยก็จะเห็นว่าคุกกี้รสมะม่วงเนี่ยอยู่ที่ 1.440 นะ แต่คุกกี้นางฟ้าทะเลอยู่ที่ 0.054 ซึ่ง kukku ก็ได้คุกกี้นางฟ้าทะเลไป <laughs> โอ้จะบ้าตาย แต่ไม่ได้รสมะม่วงเลยทุกคน และเพื่อที่จะได้รสมะม่วงวันนี้เราก็เลยต้องมากดหารสมะม่วงนั่นเองพอไม่ได้แล้วมันก็คาใจมากเพราะว่า ไม่ได้ได้ไงอะตัวที่แบบอัตราแย่กว่าเรายังได้ อัตราแย่กว่าเรายังได้เลยอะแต่ทำไมอันนี้เราถึงไม่ได้ก็แบบเซ็งนิดนึงเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมากดนะ แล้วก็เริ่มกันที่กาชาตาปิ๊งปิ๊งจ้า ดูกันว่ารอบนี้จะเป็นตัวอะไร epic จะมาไหม มาดูกัน epic มาแน่ๆแต่ epic มันเป็นรสมะม่วงเป็น epic นี่หว่า <laughs> มาเราต้องได้แล้วล่ะต้องได้หิมยาคุกกี้รสนม หิมยาคุกกี้รสบีทรูท หิมยาคุกกี้รสสตรอเบอรี่ หิมยาคุกกี้รสมะเดื่อมะเดื่อก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้ยากมาแล้วหนที่แล้วก็คือแบบกิจกรรมก็คือแบบแทบไม่ได้รสมะเดื่อเลย <laughs> ชุดนี้
이런 왕국은 처음 이신가요?
เฮ้ย
제가 안내해드릴게 요.
อ้าว ได้เลยอะ เอามาแล้วว่ามะม่วงอะ
누 구 나 이 풍경을 사랑하게 될 거예요.
<laughs> ได้แบบ งงๆแบบตกใจ คือ ถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วจะรู้ว่ากูหมดไปเยอะมากนะ แต่ไม่ได้รสมะม่วงเลยอะเราคือวันนี้คือกดรอบเดียวก็ได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ งั้นขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ <laughs> ไม่ใช่ดิ ไม่ได้ โอ้โห อุตส่าห์มาเล่นมาทำคลิปทั้งทีมก็ต้อง คือกดได้แบบ กดได้ตอนแรก หมายความว่าไง <laughs> นี่ก็งงใจนะ อยู่ดีก็ได้เฉยเลยอะ และที่วันก่อนกดแทบตายแล้วไม่ได้คืออะไรอะ แอบเคืองเล็กๆ เอาเลยได้ละใหญ่เลยนะ หิมะยาคุกกี้รสมะม่วงก็มานะ ได้ใหญ่เลยนะจุดนี้ อ่ะ ถือว่าได้รสมะม่วงละ รู้สึกพอใจ <laughs> เพราะว่าเราต้องการที่จะกดให้ได้นะ ก็คือเราได้รสมะม่วงมาเรียบร้อยแล้วนะ แต่ยังไม่ได้ศึกษาใดๆเลยนะ ว่าแต่ละตัวมันดีแค่ไหน โดยที่เจ้าตัวรสมะม่วงอ่ะ เดี๋ยวกูขอเข้าไปดู skill หน่อยดิ skill ของรสมะม่วง
전 달 콤하고 상큼한 과일들이 가 득 한 섬에서 나고 자랐답니다.
อ้าว มันเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงวะเนี่ย ก็คือมันเป็นคุกกี้ที่แบบอยู่ในเกาะใหม่ tropical นั่นเองนะ มันก็จะเป็นแบบ แบบออกแนว summer มะม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะเป็นแนวแบบ เหมือนเป็นก็มะม่วงเนาะ มันก็เป็นแบบผลไม้ tropical นะ ก็เลยเป็นคุกกี้รสมะม่วงที่มากับตัวเกาะ tropical นั่นเอง เจ้าตัว มะม่วงนี้ คลื่นน้ำมะม่วงที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายหน้าร้อนจะสร้างความเสียหาย จากด้านหน้า เดี๋ยวนะ สร้างความเสียหายจากด้านหน้าและเพิ่มพลังโจมตีให้กับผองเพื่อนทั้งหมดเป็นระยะเวลา1นะจ๊ะ ความเสียหาย1ครั้ง 57% เพิ่มพลังโจมตี 10% นาน 7 วินาที เอ๊ะ มันมีตัวที่เพิ่มพลังโจมตีเหมือนกันปะก็คือตัวนี้ปะ
거울을 너무 오 래 들여다보지 마세요.
ทับทิม ใช่ไหม เอาตัวนี้ฟื้นฟูพลังชีวิตด้วย แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 20% นาน 7 วินาที
소원 나무 에 한번 가 보세요.
20% นาน 7 วินาที ตัวนี้ 10% นาน 7 วินาที
당신의 소원도 열려 있을 지도 몰 라요.
ก็คือตัวเมื่อกี้ มัน ตัวทับทิมมันคือเพิ่มพลังโจมตีมากกว่า แต่ว่าตัวมะม่วงมีความเสียหาย 1 ครั้ง
어둠의 시 대가
ซึ่งทับทิมอ่ะ
곧 도 래할 거예요.
ไม่ได้เน้นการทำ damage คือเน้นมันเพิ่มฟื้นฟูพลังชีวิต ก็คือเหมือนมันช่วย support เล็กๆนะ ไม่ได้ทำ damage นะ เป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนเฉยๆนั่นเอง ก็ ดูแล้วน้องมะม่วงก็
저희 섬의 주소를 알 려드릴 게요.
มีประโยชน์กว่าเล็กๆ
섬에서 용들이 태어났다 는데
เพราะว่าถ้าเรามีตัว heal อยู่แล้วอะเราก็อาจจะแบบ
다 들 어 디 가시는 거죠?
ใช้ตัวนี้ก็ได้ แต่ว่ามันเป็นกองกลางใช่ไหมอะ ตัวนี้เป็นแนวหลัง มันเป็นกองกลางอะ มันก็จะยืนคู่กับ ถ้าของ kukku ก็คือมันยืนคู่กับตัวเอสเปรสโซ่เนาะ ซึ่งณตอนนี้ชะเอมยืนคู่กับเอสเปรสโซ่ แล้วถ้ามีตัวนี้ขึ้นมาจะไปยืนตรงไหนอะ <laughs> แต่กูก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวอะไรออก นึกออกปะ ไหนลองดิ ถ้าสมมติว่าเราเข้าไปเล่นใช่ไหม เราก็จะ ถ้าสมมติว่ามีน้องมะม่วงมา น้องมะม่วง น้องมะม่วงมันก็จะเข้ามาแทนตัวทำ damage
야 생 동물 을 놀래 키 면 안 돼 요.
มันก็จะเป็นตัวเวทมนต์อีกหนึ่งตัว ตัวเวทมนต์เยอะมากตอนเนี้ย <laughs> อ๋อชะเอมมันก็กระเถิบไปอยู่แนวหลังได้ โอเค ก็โอเคนะ ใช่ไหมปกติชะเอมมันอยู่กองกลางปะ
감초 젤리 해골 군 대를 보여 주 지.
ใช่ แต่มันกระเถิบไปแนวหลังโอเค ก็ดูโอเคนะเพราะปกติถ้าสมมติว่าแบบ กูจำได้คือถ้ากูไม่เอาตัวแทงไว้อะอีชาเอเอ้ยไม่ใช่อีชาเอ็มเอพิโซมันชอบมาอยู่ข้างหน้าอย่างน้อยมันก็ถอยหลังไปไม่ได้ขึ้นมาข้างหน้า <laughs> ดีโอเค ก็มะม่วงอ่ะเดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนนะว่ามันมีแบบอะไรแบบน่าสนใจน่าใช้หรือเปล่าแต่ว่าณตอนนี้อ่ะยังปั้นตัวหลักได้ไม่ถึงไหนเลยเพราะฉะนั้น <laughs> น้องมะม่วงก็คงแบบอีกยาวไกลกว่าจะได้ปั้นนะทุกคน ตอนนี้มันก็มีกิจกรรมสำหรับตัวนี้ด้วยนะคะผลึกแห่งคลื่นก็คือสะสมตัวเนี้ย รูปร่างมันคืออะไรอะผลึกแห่งคลื่น สะสมผลึกนี้นะคะเอาไว้กด นี่เอาไว้กดตัวนี้นั่นเองนะคะสำหรับตัว Legendary คุกกี้นางฟ้าทะเลนั่นเองซึ่งกูคงมี 1,000 อ๋อ 1,000 พอดีเป๊ะเลยอะ มาดูดิว่าจะกดได้นางฟ้าทะเลปะ มาตัวเดียวแบบนี้บรึ้งเงวจบเลยไม่ได้นางฟ้าทะเล <laughs> มาเฉพาะตัวแร่อะไม่เป็นไร ได้ไปแล้วไงนางฟ้าทะเลอะแล้วนางฟ้าทะเลเลิศไหมอะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ชุดนี้ โอ้ยต้องไปขอแบบอ่านในขอสคริปต์เลยได้ไหม ขอไปอ่านก่อนนะแล้วค่อยมาแบบบอกกันอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้มีอะไรทำบ้าง ตีกิวตีมังกรนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นมาตีมังกรกันก่อน ตีมังกรใช้ทีมนี้กูยังไม่ได้ปั้นแบบเซตที่แบบคนอื่นเขาใช้กันเลยอะก็แบบใช้เซตเดิมมาตลอด
최강의 해골이다!
มาดูกันว่ารอบนี้เราจะทำได้ ถึงล้านไหมเคยทำได้ถึงล้านด้วยนะทุกคน ไม่ใช่เล่นๆนะจ๊ะ
도망쳐 보시죠.
เคยทำได้ถึงล้านมาแล้วอะแต่ฟุกมากตอนนั้นอะจริงๆ ฟุกจริงไม่รู้เหมือนกันว่าทำได้ได้ยังไง <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
그분을 위해
이걸로 끝이다.
ฟุกก็อย่างที่บอกอะฟุกจริงๆเจือเดี่ยง ตายเกลื่อน ได้เท่าไหร่อ่ะ400,000เองหรอทำไมได้น้อยอ่ะมังกรมันเก่งขึ้นปะเนี่ย แต่ก่อนเหมือนตีได้เยอะกว่านี้เลยอ่ะทุกคน หรือเราควรจะเปลี่ยน หนังกระติกนี่คืออะไรนะ ลดพลังป้องกันของศัตรูที่อยู่หลังสุดใช่ไหม แล้วถ้า อะไรอันเนี้ย สร้างความเสียหายเอ๊ะอันนี้มันไม่จำเป็นนี่หว่า <laughs> เดี๋ยวเอานี้มาใหม่อ่ะ เฮ้ย ตั้งผิดแล้วล่ะ เราไม่ต้องใช้ยันดี คบเพลิงไหมใช้คบเพลิงมาคบเพลิงคือโจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้และสร้างความเสียหาย 25.4% ของผลรวมพลังโจมตีทั้งหมดอย่างต่อเนื่อง โอเค อันไหนลอง ใช้คบเพลิง จริงๆการใช้สมบัติอ่ะคือมีผลมากๆเลยนะ ตอนแรกกูใช้สมบัติผิดไงกดยันมาทำไมอ่ะ งงเลยอ่ะมีหน้าล่ะได้แค่400,000อ่ะมาดูกันว่ารอบนี้เราเปลี่ยนสมบัติแล้วนะคะ ดูซิว่าเราจะได้เท่าไหร่
이걸로 끝이다. 목마르다고.
ตึ๊บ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  คบเพลิงจะสร้างความเสียหายต่อเนื่องใช่ไหมอ๋อมันเป็นสร้างไอ้นี่มันเป็นการโจมตีเฉยๆเอามาใหม่อ่ะ ไม่ได้เล่นนานก็ลืมทุกคน รู้สึกคบเพลิงก็ไม่ได้เรื่องอ่ะเปลี่ยน รอบสุดท้ายกูจะกลับไปใช้อันเดิมแล้วนะก็คือกลับไปใช้ตัว cool time นะคะ <laughs> จริงควรจะใช้ cool time แต่แรกแล้ววะ คนนี้ได้400,000อีกเหมือนเดิมอะเซ็ง cool time สำคัญมากนะสำหรับการตีมังกรเพราะว่า เราอาจจะมีโอกาสแบบ ได้ออก skill อีกรอบนึกออกปะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มีหนังกระติกมี นี่ตัวตำรานะคะที่เอาไว้เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็มีตัวหนังกระติกที่หนังกระติกนะ อ่ะหนังสติ๊ก หนังสติ๊กเนี่ยจะลดพลังป้องกันของศัตรูที่อยู่หลังสุดนะคะก็คือมันเป็นคือมังกรนั่นเองนะ อ่ะจัดไปมาดูรอบนี้กัน โอเคเริ่มจากชะเอมนะคะรีบกดชะเอมก่อนเลยเพื่อให้ลูกมันอยู่ข้างหน้าเนาะ นี่วิ่งมาข้างหน้าละ เพิ่มพลังโจมตี
이걸로 끝이다. 목마르다고.
เรียบร้อยเรารีบกดนิดนึงเพื่อที่เผื่อว่าจะมีตัวเอสเปรสโซ่หรือว่าตัว แวมไพร์ที่จะกัดอีกรอบ จะได้โจมตีอีกรอบถ้าได้โจมตีอีกรอบคือพลัง น่าจะได้แบบเฮ้ยแวมไพร์กัดไม่ได้อ่ะ โห แต่เอสเปรสโซ่โจมตีอีกรอบนะเพราะฉะนั้นน่าจะได้โจมอ้าวได้400,000เหมือนเดิมไหมหรอ งง ทำไมได้น้อยอ่ะ เขาปรับอะไรกับ มังกรปะเนี่ย <laughs> ปรับมังกรปะเนี่ย เซ็งเลยอะรู้สึกแปลกๆฉันทำอะไรผิดไปเหรอ <laughs> ทำอะไรผิดไปอ่ะ แย่จุง อุ๊ย รอบนี้ส่งได้เลย เลิศ เลิศมาก อ๋อ ช่วงนี้มันมีอันนี้ด้วยนะทุกคน ถ้าทุกคนมาเล่นน่ะ มันก็จะมีเกาะ tropical เนาะ นี่ที่เราสามารถที่จะเปิดแล้วก็เข้าไปพิชิตได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เปิด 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 เข้าไปสู้ได้ เอาตัว อันนี้ไป ดีฝ่า เอาคบเพลิงมาใหม่อ่ะ ใครเขาใช้คบเพลิงกันน่ะ ว่าไปแล้ว เลือกอะไรมาเนี่ย <laughs> งงอ่ะ งงว่าตัวเองเลือกอะไรมาใช้อ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะ โอเค แล้วเราก็ขอเป็นตัว นี้ เฮ้ย หรือว่าเราต้องใช้ตัวนี้วะ จำไม่ได้แล้ว คือตั้งแต่มันอัปเดตใหม่อ่ะ มันเอาตัวที่แบบค่าที่เราเซตอ่ะ ออกหมดเลย มันกลายเป็นว่าโอ้โหลืมไปแล้วว่าแต่ก่อนเซตไว้ยังไง
이걸로 끝이다.
แต่ก่อนเคยตีได้ถึงล้านเลยนะ หรือฉันต้องกลับมาใช้ตัวเขาไอ้นี่ เพื่อเพิ่มพลังป้องกันหรือเปล่า อาจจะเป็นได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาลองมังกรอีกรอบ
목마르다고. 이걸로 끝이다.
ลืมว่าใช้สมบัติอะไรบ้าง
물러설 수 없어 요.
เซ็งมากเลยอะ ตีได้400,000 เฮ้ยไม่ใช่ป่ะ ควรจะได้สักประมาณแบบ700,000อัพแล้วเดี๋ยวนี้ พัฒนาเนาะ แต่ก่อนยังตีได้แบบแสนสองแสนอยู่เลยอะ <laughs> มันก็ต้องไปพัฒนากันบ้างใช่ไหม
물러설 수 없어 요. 부상자는 이쪽으로.
Tropical มากๆ อันนี้มันก็คือ เกาะทรายสับปะรด มันจะช่วยบวกพวกเนี้ยนะคะ เนี่ยเห็นปะ มันจะผลิตกำลังขนส่งรางวัลไป มีการผลิตโน่นนี่นั่นได้ฟรีอะไรเงี้ยเห็นปะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นเอาไว้ได้เยอะๆ เราก็จะผลิตนู่นนี่นั่นของฟรีนั่นเองนะจ๊ะ
목마르다고. 이걸로 끝이다. 도망쳐 보시죠.
물러설 수 없어요.
최강의 해골이다. 이걸로 끝이다. 목마르다고. 도망쳐 보시죠.
물러설 수 없어요.
최강의 해골이다. 이걸로 끝이다. 목마르다고. 도망쳐 보시죠. 최강의 해골이다.
무슨 일 있었어?
เรียบร้อย แล้วก็เราสามารถเปิดแมปได้นะ มันก็จะใช้ของที่เราได้มาจาก การเล่นในแมปนั่นแหละ ก็เอามาเปิด แต่มันก็จะเสียเวลาสำรวจนิดนึงอ่ะ แล้วก็เสียเวลาไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรอนิดนึง เปิดให้หมด เปิดให้หมดเลย เรียบร้อย แล้วพอไม่มีของจะเปิดก็มาต่อสู้เหมือนเดิม <laughs> เอาวนไป
최강의 목마르다고. 이걸로 끝이다. 도망쳐 보시죠.
물러설 수 없어요.
최강의 해골이다. 이걸로 끝이다. 목마르다고. 도망쳐 보시죠.
물러설 수 없어요.
최강의 해골이다. 이걸로 끝이다. 도망쳐 보시죠. 목마르다고.
เพลงของ Tropical Islands นี่คือ Tropical Island นี่คือแบบ Tropical มากๆ ดูฮาวายสุด
건배.
ๆ อ๋อ มันได้เพชรด้วยนี่นา อ๋อ ก็เหมือนแบบเราผ่านด่านใหม่ๆเนาะ มันก็จะได้เพชรมา ฮะ เล่นอีก เล่นอีก ตืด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 
물러설 수 없어요.
มันเหมือนไอ้นี่เลยอะอะไรนะ Pirate of the Caribbean ทุกคน ตืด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 นึกออกอะ เหมือน Pirate of the Caribbean แต่แบบมันก็ไม่เหมือนซะทีเดียวแต่ว่าแบบกลิ่นอายอะไรเงี้ยเพราะมันก็เกี่ยวข้องกับทะเลอะไรเงี้ยนะ ตืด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 เห็นปะคล้ายๆ
이걸로 끝이다.
물러설 수 없어요.
도망쳐 보시죠. 잘 됐군요.
เรียบร้อย เอ๊ะ ทำไมหุ่นนี้ไม่ได้เพชรอะ มันแล้วแต่รอบเหรอ มันแล้วแต่ด่านใช่ไหม บางด่านก็ได้เพชร บางด่านก็ไม่ได้เพชร อ่ะ เปิด เปิด เปิดจนหมดแล้วเนี่ย <laughs> ต้องรอนะ กว่าจะเปิดเสร็จ โอเค เราก็ไปตีอย่างอื่น เล่นอย่างอื่นก่อน นี่ ได้ผลึกเพิ่ม สร้างซาลง The Jewelry อ๋อ กำลัง เดี๋ยวนะ สร้างหรือยัง ยัง อ๋อ ไม่มีของ ทับของแป๊บ เคร เตรียมอัพ ปราสาทเพิ่มนะคะ ตอนนี้ปราสาทโอโกเลเวล 11 เตรียมอัพปราสาทเพิ่มแล้วก็ต่อไปก็จะอัพคุกกี้ยาวๆ เพราะว่าน่าจะอีกนานกว่าจะได้อัพปราสาทอันนี้ <laughs> หุยตอนแรกว่าจะมาแบบผลาญเพชรแต่ก็ได้แล้วอ่ะ ก็เลยไม่รู้จะ ก็เลยไม่อยากกดแล้วอะณจุดนี้ กดอันนี้เล่นแล้วกันทุกคน เป็นของฟรีนะ สุ่มคุกกี้ระดับสูงนะคะ มาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง กากมากทุกคน ปึ๊บ คุกกี้แปรธาตุ เต็มหมดแล้วว่าของพวกเนี้ย เฮ้ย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  มีตัวมาจ้า คุกกี้รสหมากฝรั่ง ก็แม็กแล้วเช่นกัน แม็กแล้ว แม็กเกือบจะหมดแล้วปะ มีแต่ตัวที่แบบเก่งๆอะ <laughs> ที่ไม่แม็ก นอกนั้นนะแม็กหมด ฮิเมะคุกกี้รสเพสทรี ยังอุตส่าห์มา ฮิเมะคุกกี้สปาร์กลิ้ง สปาร์กลิ้งก็เป็นอีกตัวที่แบบหายากเหมือนกันเนาะ แพนเค้กจ้า แพนเค้กก็มาบ่อย หีวิญญาณคุกกี้นักสำรวจ หมดละของฟรีหมด <laughs> สุ่มสมบัติเล่น อ๋อมีอันนี้มาใหม่เลยนะตู้นิรภัยวิเศษ แก๊งแปะก๊วย <laughs> กดอันนี้อีกสักรอบละกัน เผื่อว่าจะได้มะม่วงอีก <laughs> หรือเปล่า ไม่น่าได้แล้วว่ะ ใช้ดวงไปหมดแล้ว กดได้ตั้งแต่รอบแรก ได้เป็นหินวิญญาณมาแทนนะคะ อ่ะโอเค กดจนหมดละ ก็ยังเหลือเพชรอยู่เอาไว้รอบหน้าแล้วกัน มีตัวอะไรมาอัปเดตก็จะมาบอกกันแล้วกันนะคะ ส่วนวันนี้กูลาไปก่อนดูแล้วคลิปนี้ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรเลย แค่อยากจะกดกาชานั่นเองนะ เพอเจอร์สนานเลย วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับเกม Cookie Run Kingdom วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบายจ้า